สวัสดีครับผม มื้อนี้สิพามาเบิ่งแกงไข่ปลา ปลาหยังก่อน
อาหารทะเล
อาหารทะเลครับผม
ปลาหมึก
ไข่ปลาหมึก ไข่ปลาหยังก่อนวะ แซ่บ ใส่ปลาหยังก็ซ่างหัวนะครับ แซ่บครับผม ราคาหม้อนี้ครับ ราคา 650 บาท โอ้ สุดยอดเลยพี่น้องเบิ่ง บ่แม่นไข่ปลาสลิด ไข่ปลาแซลมอนก็บ่แม่น ไข่ปลาเข็งก็บ่แม่น จักไข่ปลาหยังครับผม ไข่ปลาหมึกไป มีทั้งไข่ปลาทั้งมีปลาหมึกครับผม ราคาเริ่มต้นที่ 650 บาทครับ จากสุราษฎร์ธานีครับผม
พิเศษ พิเศษต้องกิน
นี่พิเศษครับผม สุดยอดเด้ <laughs> เอาให้เบิ่งส่ำนี้เลยเนาะ แซ่บๆ พี่น้องเอ้ย